กับช้างขี้ขี้ตามช้าง
เอ้ยไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
ใช่หรอ ใช่หรอ
เอ้าโอ้ไม่ใช่ งูไก่ไก่เห็นเห็นตีนนม
ตกใจบ่อยมาก ฮะ
พูดไปสองใครเสีย พูดเสียหนึ่งหนึ่งท้องหมอตายเพราะจมน้ำตาย
เออ ใช่หรือเปล่า
กำแพงมีหูประตูมี
สุภาษิตที่ไหนนะ
อื
มี
ม
มี
สวัสดีครับ ชาว MellowPOP นะครับ ผม Fourthnattawat นะครับ วันนี้กำลังจะมาเล่นเกม Mission สักอย่างนะครับ
ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหม ก็จะคอยตามใจ Always 24/7 พร้อม take care
เดี๋ยววันนี้นะครับ MellowPOP ก็จะมาวัด skill ภาษาไทยของน้องโฟร์ทกันหน่อยว่า เออตั้งแต่เราเรียนมาตั้งแต่มปลายจนแบบจบมาเนี่ย skill เราแบบเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เกรดสี่ทุกปีครับพี่
เออ
ค่ะ โดย mission นี้นะคะ มีชื่อเกมว่า
มิชชั่นเรียงคำเทใจให้คะแนน
กติกามีอยู่ว่าทางทีมงานจะมีประโยคสุภาษิตมาให้หนึ่งประโยค โดยประโยคนั้นจะถูกสลับคำมา ดังนั้นจะต้องสลับคำใหม่เรียงให้ถูกต้องตามสุภาษิตภายใน 10 วินาที หากเรียงถูกจะได้ 1 คะแนน และถ้าเรียงผิดจะได้0คะแนน เมื่อจบเกมหากผิดมากกว่า 3 ประโยคจะต้องโดนลงโทษ
เรามั่นใจแค่ไหน
มั่นใจ อ่า ผมวันนี้ผมไม่ขี่ช้างจับตั๊กแตนแน่นอน
เออ
ค่ะ แล้วเราจะมีตัวอย่างให้เล่นแบบออนออนก่อนนะคะ
คืออะไรอะ
อ่ะ
ค่ะจะมีตัวอย่างประโยคให้เล่นก่อนค่ะ
อ่ะค
คำแรกนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ คอกกะในลากบ
กบในกะลาครอบ
ำเออ เก่งนะเนี่ย
ง่ายไปไหมพี่อันเนี้ย
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคครับ เริ่มเลยดีกว่า
คำแรก น้ำพริกแม่ตำน้ำละลาย
ตามน้ำทิกละลายแม่น้ำ
คำต่อไปครับ
หลงทุ่งบุ้งท่วม ผักบุ้งหลงเหลง
อ่ะเดี๋ยวคำละสิบ
อะไรน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
เก้าเออ อ่ะคำต่อไป
เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม
เออไหวเหรอเนี่ย
ค่ะ ต่อไปสอง
กับช้างขี้ขี้ตามช้าง
เอ้ย ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
ใช่หรอ ใช่หรอ
เอ้าโอ้ไม่ใช่ เอ้าอะไรวะ จับตักจับตักขี่แตนช้างอะไรวะ ขี่ช้างจับตั๊กแตน
เออ แต่ไม่ได้แล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
ต่อไปครับ
กิน น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา
เออคำต่อไปครับ
เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
สิบ เออ
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
เฮ้ย
งูงูไก่ไก่เห็นเห็นตีนนม
ตกใจบ่อยมาก ฮะ ต่อไปครับ
เสียทองไปสอง
สิบ
ลึง
เก้าแปดเจ็ด
อ๋อ
ห้าสี
พูด่คาพูด
สอง
เขียนแล้ววะนะ
หนึ่ง
อะไรนะ
อะเฉลย
พูดไปสองไพเสีย พูดเสียหนึ่งหนึ่งทอง
อะลองพูดให้ดู
เบี้ยนึ่งเสียตำลึงทอง
พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง
อะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
พพูดไปสองไพเบี้ยพูดเสียนิ่งเสียตำลึงทองครับ คือพูดไปไม่มีประโยชน์นิ่งดีกว่าอืมครับ
โอเค
โอเค
อะไรนะโอเค
เพื่อนคนเดียวหัวตายสองตายสอง
สิบ เก้าแปดเจ็ด
เพื่อนคนเดียวหัวตายตาย
ห้าสี่สาม
อ๋อ คนเพื่อนอะไรวะเพื่อนคนเดียวหัว
อันนี้เรารู้นะ
หายตายสองคน เพื่อนคนเดียวหัวหายแต่ เพื่อนหายหัว เพื่อนหายหัวตะเพื่อนหวยหัวคนเดียวตายสองไม่รู้อะ
ถูกไหมเนี่ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อีกนิดเดียว
คำคำใบ้คำใบ้
ไป
ไม่แบบว่าทำอะไรก็แบบตามลำพัง
ไม่ได้อะ
ไปคนเดียวหัวหายตายสองคน
เกือบแล้วอีกนิดนึง
อีกนิดนึงเพื่อนอะไรเพื่อนเพื่อน
เพื่อนคนเดียวหัวหายตายสองคน
ไม่ใช่
ไม่มี
อยู่อยู่สองคนดีกว่าคนเดียว
คน คน
อยู่ตายสองคนหาย
ตายสองคนเลยเหรอ
เฉลย
เฉลย คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย เคยได้ยินไหม
อ๋อ เคยได้ยินอยู่แต่ไม่ถูกอะ
คำต่อไป
งมเข็มในมหาสมุทร
เออ
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
โอเคถูกต้อง
เพราะขนไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
เออ ต่อไปนะครับ
ปลาหมอตายเพราะจมน้ำตาย
เออ ใช่หรือเปล่าเก้า
ปลาหมอตายเพราะ
หก
เพราะอะไร
เพราะหายใจไม่ออก
สี่สามสองหนึ่ง
ปลาหมอตายเพราะ
เพราะ เพราะ
เพราะโดนจับไปทำปลาเก๋า
เพราะความหล่อของเราหรือเปล่าได้ครับ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดก็ไม่มิด
เออ ต่อไปครับ
เอ่อกำแพงมีหูประตูมีปีก
เออใช่หรือเปล่าเนี่ย
กำแพงมีหูประตูมีอืม
มี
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 มีกร
เออ ใช่หรือเปล่าเนี่ยเราเราที่ไหนเนี่ย
กำแพงมีหูประตูมี
มี
มีขา
เออ คนไทยพูดไปเรื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กำแพง มีหูประตูมี
มี
มีอะไรวะเดี๋ยวนะมีช่อง
เออ
สรุปคะแนนนะคะ ทั้งหมด 15 ข้อทำไปได้
ได้
10 คะแนนเต็ม 15ค่ะซึ่งผิด
กินสามข้อ
อ้าวอ้าวก็
ต้องโดนลงโทษ
เกณฑ์มันคือ อ่า เท่าไหร่นะ
สิบวิ
ไม่ใช่เกมเอ้า
ห้ามผิดเกินสามข้อค่ะ
เอาเหรอเมื่อกี้ฟังไม่ทันอ่ะเปลี่ยนใหม่ได้ไหม
ผิดไป ห้าข้อไม่ได้แล้ว
อ้าวเหรอฮะเกรดสี่ทุกปีครับ เกรดสี่ทุกปีครับ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ต้องทำโทษ
เดี๋ยวโดนทำโทษนะครับ
ทำโทษอะไรครับผม
เดี๋ยวจะให้ฝากเพลงนะครับ เป็นภาษาอีสาน
อ๋อห่วย
เราได้อยู่แล้วเนาะ
ได้ได้อยู่แล้ว
เออ
พูดได้
เชิญเลยครับ
ส สวัสดีครับ ผมชื่อโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ ผมเนี่ย มีเพลงที่อยากจะแนะนำเอ่อสุหมูสุกคนนะครับอ่าชื่อเพลงว่า
เอ อ
Candidate นะครับ เทคะแนน นี่สวยเมตตาเหลือกชาได้ <laughs> ครับสามารถนะครับฟังได้นะครับที่ RISERMUSIC นะครับผมหรือว่าทุก streaming platform เลยนะครับผม
เย้
อ่า.